สวัสดีค่ะน้องๆ และคุณครูทุกท่าน หนูชื่อน้องไก่ไข่ เป็นประธานนักเรียนของไก่ไข่สายพันธุ์ไฮไลน์น้องไก่ไข่จะมาบอกเล่าเทคนิคการดูแลเพื่อนๆของเรา เพื่อนๆพร้อมที่จะร่วมมือไปกับพวกเราหรือยัง ถ้าพร้อมแล้ว เรามาเริ่มกันเลยดีกว่า พื้นที่แบบไหนที่เรียกว่า พร้อม นั่นก็คือ การเตรียมพื้นที่ก่อนการเลี้ยง เพราะพื้นที่มีความสำคัญกับพวกเรามาก พวกเราต้องการพื้นที่ที่มีอากาศหมุนเวียนดี พวกเราจะได้หายใจสะดวก และต้องไม่ปะปนกับสัตว์ปีกชนิดอื่น เพื่อลดการเกิดโรคระบาด พื้นที่บริเวณโรงเรือนต้องไม่อยู่ติดกับบ้านคน เพื่อเลี่ยงปัญหาทางเสียง และกลิ่นรบกวนต่อชุมชนค่ะ เมื่อโรงเรือนได้พื้นที่ที่พวกเราต้องการแล้ว เจ้าหน้าที่มูลนิธิเจริญโภคภัณฑ์พัฒนาชีวิตชนบท พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ ซี พี เอฟ และคณะครูผู้รับผิดชอบโครงการ ตกลงร่วมกันสร้างโรงเรือนสำหรับเลี้ยงพวกเราให้ดีที่สุด และแล้ว วันที่พวกเรารอคอยก็มาถึง พวกเราเดินเข้าโรงเรือนอย่างสง่าผ่าเผย พวกเราจะอยู่ในโรงเรือนอีกสามสัปดาห์ ก็จะมีผลผลิตเป็นไข่ไก่ออกมา เป็นแหล่งโปรตีนอาหารที่สำคัญให้กับน้องๆ ได้รับประทานกันอย่างอร็ดอร่อยค่ะ โอ้โห ช่วง Do you know เรามาดูพร้อมๆกันค่ะ ว่ามีประเด็นอะไรน่าสนใจกันบ้าง เรื่องบริเวณรอบโรงเรือนก็เป็นอีกเรื่องที่น่าสนใจและสำคัญไม่แพ้เรื่องอื่นๆเลยนะคะ ให้พี่ไฟเล่าให้เราฟังดีกว่า ว่าบริเวณรอบโรงเรือนต้องเป็นอย่างไร
น้องๆจ๋า
จ๋า
พื้นที่ตรงนี้เนี่ยพอยืนแล้วมันให้ความรู้สึกยังไงนะ
ร่มเย็นครับ
อืมเย็นสบายเพราะว่าเรามีต้นไม้เยอะแยะเต็มไปหมดรอบๆโรงเรือนของเราค่ะต้นไม้นอกจากจะให้ร่มเงาแล้วยังช่วยอะไรอีกบ้างคะ
ลดความร้อนครับลดฝุ่นละอองครับ
เออและ
ทำให้แม่ไก่อารมณ์ดีครับ
จริงค่ะพอแม่ไก่อารมณ์ดีอยู่สบายก็จะให้ผลผลิตที่ดีมีไข่ไก่ให้เรากินทุกวันเลยดีไหมคะเฟิร์น
ดีค่ะเราจะได้ช่วยกันรักษาต้นไม้ให้ดีขึ้นค่ะ
เย้
เย้
นอกจากบริเวณรอบโรงเรือนแล้ว ยังมีพื้นที่สำคัญสำหรับการเลี้ยงน้องไก่อีกหนึ่งพื้นที่ ไปฟังพี่ฝ้ายเล่าให้ฟังดีกว่าว่าคือพื้นที่อะไร
น้องๆทราบไหมคะว่ายังมีอีกพื้นที่หนึ่งที่จริงๆแล้วสำคัญสำหรับการเลี้ยงน้องไก่มากๆเลยที่ไหนนะ
เอ๊ะที่ไหนเหรอคะพี่ฝ้าย
อืมบริเวณแหล่งน้ำนั่นเองค่ะเพราะว่าน้ำที่น้องไก่กินเข้าไปเนี่ยจะต้องสะอาดไม่มีตะกอนแล้วก็ไม่มีหินปูนปนเปื้อนด้วยนะคะ
เพราะอะไรเหรอคะพี่ฝ้าย
ก็เพราะว่าตัวตะกอนและหินปูนจะทำให้น้องไก่สุขภาพไม่ดีค่ะขณะเดียวกันค่ะก็จะทำให้ตัวระบบอุปกรณ์ต่างๆเนี่ยได้รับความเสียหายแล้วก็สึกหรอเร็วขึ้นด้วยนะคะ
พี่ฝ้ายคะ แล้วเราจะรู้ได้ยังไงคะว่าน้ำมันจะสะอาดพอหรือยังคะ
อืมดีมากไม่ยากเลยนะคะปกติเราจะใช้น้ำประปาแล้วก็น้ำบาดาลซึ่งมีระบบการกรองอยู่ประมาณนึงแล้วค่ะแต่ถ้าอยากมั่นใจมากขึ้นไปอีกเนี่ยนะคะก็แค่ติดตั้งระบบกรองน้ำก่อนที่จะปล่อยน้ำเข้าไปในโรงเรือนนั่นเองค่ะ
อ๋อ มันเป็นอย่างนี้นี่เอง
อืม พี่ฝ้ายครับ น้องไก่ไข่มาจากที่ไหนล่ะครับ พี่ฝ้ายช่วยเล่าให้พวกเราฟังหน่อยครับ
เอาล่ะเห็นแล้วใช่ไหมล่ะคะว่าพื้นที่รอบๆโรงเรือนเนี่ยเป็นอีกหนึ่งปัจจัยสำคัญมากๆที่ทำให้น้องไก่ของเรามีสุขภาพที่แข็งแรงแล้วก็มีผลผลิตที่ดีแบบนี้ทุกวันเลยค่ะ
เราจะได้กินไข่ไก่ทุกวันเลยใช่ไหมครับพี่ฝ้าย
โอ้แน่นอนค่ะเอ๊ะแต่พูดถึงไก่ไข่น้องๆทราบไหมคะว่าน้องไก่ไข่ที่เรานำมาเลี้ยงเนี่ยมาจากที่ไหน
ไม่ทราบครับ
ไม่ทราบครับ
อืมมาจากที่ไหนอ่ะมาพี่ฝ้ายจะเล่าให้ฟังนะคะน้องๆคะน้องไก่ไข่ที่เรานำมาเลี้ยงเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยเป็นไก่ที่แข็งแรงมากๆนะคะผ่านการดูแลที่ดีมากเลยตั้งแต่การฟักเลยนะคะจนเติบโตเป็นแม่ไก่ที่แข็งแรงนะคะจากบริษัท ซี พี เอฟ นั่นเองค่ะซึ่งต้องบอกให้น้องๆฟังนะคะว่าเราก็จะนำแม่ไก่ที่มีอายุมีน้ำหนักประมาณ หนึ่งจุดสี่ กิโลกรัมเนี่ยนะคะซึ่งเป็นแม่ไก่รุ่นไข่นะคะที่นำมาให้น้องๆตอนนั้นก็จะอายุประมาณสิบห้าสัปดาห์ค่ะและเขาจะออกไข่รุ่นแรกเนี่ยตอนอายุประมาณสิบเก้าสัปดาห์นั่นเองนะคะอ๋อแล้วพี่ป้ายก็มีเทคนิคอย่างหนึ่งอยากจะบอกนะว่าเราจะเปิดเพลงให้น้องไก่ฟังทุกวันเลยนะคะเพื่อให้เขาเนี่ยคุ้นชินกับเสียงที่ดังนะคะไม่ตกใจไม่วิ่งชนกันลดอาการบาดเจ็บแล้วก็ลดอาการเจ็บป่วยนั่นเองค่ะ
โอ้โห เยี่ยมไปเลย
และทั้งหมดนี้คือพื้นที่แบบไหนที่เรียกว่า พร้อม ตอนหน้าเราจะมาดูกันว่าการเตรียมความพร้อมที่จะรับไก่ไข่เข้าบ้านนั้นเป็นอย่างไรสำหรับตอนนี้น้องไก่ไข่ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ